โอเคนะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับ ไปดู นะครับ เจ้าของกิจการรถแห่ที่เยอะที่สุดในประเทศไทยเลย สวัสดีครับ ผมเบดันไตครับพี่น้อง วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับผม ตอนนี้คือผมกำลังออกจาก บ้านเล่านะครับกำลังสีเดินทางผ่านพยัคฆภูมิสัยนะครับ กันเลยว่า ตามปกนะครับ ตามชื่อคลิปนะครับ ตามชื่อคลิปเลย <laughs> นะครับ คือเดี๋ยวผมจะไปแวะสัมภาษณ์ นะครับ ไม่รู้ว่าจะ เจอเพื่อนหรือเปล่านะครับ จะไปเรียวๆเลยนะครับ จะถ่ายคลิปไปแบบเรียวๆนะครับ ไม่ได้นัดไม่ได้อะไรเลยนะครับ เดี๋ยว ไว้เจอกันแถวๆ โน้นก็แล้วกันนะครับ ถ้าตำรวจไม่ตั้งด่านนะครับ เพราะว่าผม รถยังไม่ได้ต่อพรบ <laughs> โอเค ไปเจอกันครับ โอ้ย ผมขับรถเลยครับทุกคน ที่แรกผมนึกว่ามันเลย โกลบอลไปนะครับ ก่อนที่จะถึงร้าน สำนักงานจอฟ้อนนะครับ เดี๋ยวเรายังไงดี โอ้ย เดี๋ยวเราต้องย้อนกลับนะครับ ผมทำเพื่อทุกคนทำเพื่อผมด้วยแหละอยากกินอยากไปชิมชาพยอมนะครับ น่าจะมีมองไปเห็นพอดีนะครับ น่าจะเป็นพี่บิวนะครับ จารุวรรณเสียงระฆังทองนะครับ ทุกคน คือผมขับรถเลยเมื่อกี้ โอ้ย จริงๆนะ ดูนะครับ จากฝั่งโน้นนะครับ ผมนึกว่าเลยโกบอนมาค่อยเจอนะครับ แต่จริงๆแล้วมันอยู่นี่ ก่อนถึงบางจาก ถ้ามาจากฝั่งโน้นมันจะอยู่ก่อนบางจากนะครับ เดี๋ยวผมเลี้ยวเข้าไปเลยนะครับว้าว โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราเลี้ยวนะครับ นี่สมไม้สาวมาชิมซ่าจักแก้วกันนะ เป็นสภาพนี้เพื่อนที่จำได้ว่านี่ อันนี้ดูสภาพตัวเอง ได้อยู่ ไปแล้วไปอยู่นะ สวัสดีครับ ว้าวพี่บิวอยู่นะ พี่บิวสวัสดีครับ เอาชาเขียวปั่นนะครับ
แก้วหนึ่งเนาะ เดี๋ยวถ้าพี่ปิดคลิปจำลองใช้ถามแป๊บนึงเด้อ
ได้ครับ ไอ้ไม้อยู่ป่ะครับ พี่บิวพี่ไม้อยู่บ่ครับ
มันอยู่ข้างในจ้าย่างไปเล่นน้ำเล้าก่อนก็ได้
ได้ครับ เฮ้ยอยู่นะครับ โกดังสมัยสาว พี่ไม้สวัสดีครับ อาจารย์สวัสดีครับผมมาจากบ้านเราครับ
ไม่เฮ็ดหยังอยู่เนี่ย
มาเฮ็ดงานกับพ่อครับ
ฮะ
มาเฮ็ดงาน
พ่อเฮ็ดงานอิหยัง
เฮ็ดโบสถ์ครับ
เฮ็ดบวชอ๋อเราไปบวช
แม่นครับ ก็เลย
วันนี้เขาไปกลับบ่
ผมกำลังสิกลับบ้าน <laughs> ไปงานแต่งครับ
ผมว่าเขาไปกลับบ่หรือว่าพักอยู่นี่
บ่ครับพักอยู่นี่เลยครับ
โอ้อยู่ใกล้ๆกันบ้านไอ้ก็ยับออกไปยันมันยินทาง
ได้ยินแต่พ่อเว้าสู่ฟังอยู่ว่าบ้านอยู่ใกล้ๆพุ่นเด้ครับ
เมียนแต่พี่มาอยู่ตลาดเรียนเข้าบ้าน
อ๋อ
มาอยู่ร้านอาจารย์ก่อน
กำลังว่าสิกลับบ้านก็เลยมาแวะกันนะ
ครับผม เชื่อเรียน
ครับสั่งแล้วครับ
ไม่แล้วบ่ มันงานเลี้ยวบอกให้กลับบ้าน
บ่ครับผมขอกลับไปงานแต่งน้องก่อน
อ๋องานแต่งน้อง ไปลองรถพี่จักรมาเลยเนี่ย
ก็ไปนำเลาคือเก่าล่ะครับ
เรางานเรารวมกันเนาะ
แม่นครับ
โอ้งานมีที่ไหนดูรถไอ้กันแล้วของลงมาขายที่นี่เบิดแล้ว ที่ได้แง่ว่าออกพรรษานี่
โอ้
จังรถผู้ที่ถ่ายเนี่ยปีใหม่เลยก็ถ่ายเนี่ยสงกรานต์นี่แล้วเลย จังรถพวกนี้เพิ่นก็จะมีงานหมู่จังทีมเขาก็มีงานทุกมื้อเนาะอันนี้ก็มีแต่งาน เตเสาร์อาทิตย์ แต่เฮียธรรมดาก็ยากกว่าเฮีย
ไปจักงานครับทั้งเบิด หลุดมานี่ หลุด
เมษา108งาน
โอ้
ได้ไปอยู่40นี่แหละต้นบางหอดบ่40บ่แม่นได้บางเท่าไรจันบ่คันละ คันโตพอ10บ่จัน อาจารย์10กว่าบ่คือได้เท่าใด
ประมาณนี้
เนี่ยในคันละ10กว่างานคันละบ่ฮอด
กำลังสิได้ออกสงกรานต์เลยแต่ว่าจุ่มสงกรานต์เนาะ
คันหนึ่งก็มีงานเรื่องวันที่8ที่9เนาะก็เลี้ยวเลยคันหนึ่ง
สงกรานต์ผมก็บ่ได้ไปพวกจักงานเลยว่าแบบ
คันหน่วยหนึ่งก็เลี้ยวเลยคันหน่วยหนึ่งมันไปเลี้ยววันที่9แม่เลี้ยวเลยมีคันหน่วย5แล้วก็คันหน่วย2หน่วย2
ไปอยู่
นี่ถ้า
ก็พอร้อยได้
มาได้อ้อมพยัคฆ์นี่ล่ะ
ได้แต่ว่าเพื่อประหยัดกว่ารักแห่เลย
13 สามชาติยกเลิกกับได้มาอยู่พยัคฆ์ไป14เขายกเลิกก็ได้มาอยู่พยัคฆ์ไป15ยกเลิกไปได้อยู่สุวรรณเกี่ยวเป็นบ่ได้เล่น
เนี่ยบัดนี้งานยกอันงานด่วนก็เอาอันแบบรับแบบถึกๆนะ รับแบบเอนั่นเลยนะรับแบบ มีบ่สงกรานต์รับมือหน้า มันด่วนล่ะต้องเฝ้าไปแล้วนะโอ้สองหน่วยแต่ว่าแกก็ดีเฮ็ดรถแห่แกก็ดีออกมารอบนึงก็ดีคักกี่ดอกรถแห่แก